สวัสดีครับเจอกันแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นสายอึดถึกทนนะครับของยี่ห้อ KOMATSU นะครับผมมาให้นำให้ชมกันนะครับก็แน่นอนนะตัวนี้เนี่ยตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะเป็นรถตัก KOMATSU รุ่น WA 450 รุ่น 1 นั่นเองนะครับรุ่น 1 นะแน่นอนตัวนี้เนี่ยเรียกขึ้นชื่อเรื่องสายอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยนะฮะเป็นแบบระบบ manual ทั้งคันนะไฟฟ้าเนี่ยไม่มีนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดซื้อไปเนี่ยก็คือแบบเน้นการแบบเติมน้ำมันใช้งานกันอย่างเดียวเลยนะครับสายอึดถึกทนไฟฟ้าไม่มีนะฮะไม่ต้องมาดูแลอะไรเยอะนะครับใช้แบบใช้งานง่ายๆดูแลง่ายๆนะฮะเอาไปให้ลูกน้องขับเนี่ยปล่อยไปได้เลยนะครับไม่ต้องดูแลอะไรเยอะนะตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นรถตักสายใหญ่นะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับขนาดบุ้งกี่4คิวครึ่งนะครับตามสไตล์รถตัก WA 450 เลยนั่นเองนะครับเป็นรุ่นอีนะครับขนาด4คิวครึ่งแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะใหญ่มากนะตัวนี้นะครับเนี่ยเท่าตัวเกือบเท่าตัวผมเลยนะครับตีแล้วมาเนี่ยนะฮะจากตัวนี้นะครับลงไปถึงข้างล่างเนี่ยความสูงบุ้งกี่ของเขาเนี่ยน่าจะเป็นประมาณเมตรครึ่งนะฮะเมตรครึ่งเมตร60ได้เลยนะฮะตัวนี้นะครับนี่นะฮะใหญ่มากนะครับนี่นะฮะจุใจแน่นอนนะครับถ้าเกิดท่านใดแบบเอาไปลุยงานโรงโม่นะหรือว่าแบบเอาไปในโกดังข้าวอะไรพวกนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับใหญ่จุใจนะครับนี่นะฮะแขนเขินนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามนะตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังมุกี้เนี่ยก็มาสวยหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะมีตะขอแบบเอาไว้เกี่ยวพวกสายลงสายลากได้ด้วยนะตัวนี้นะครับแจ่มแมวมากนะฮะแล้วก็ถัดมาในส่วนของขนาดยางของเขานะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ยางเป็นยางเบอร์ 23.5 25 นั่นเองนะครับก็จะเป็นเบอร์มาตรฐานนะฮะของเจ้าตัว 450-1 แบบนี้นะครับนี่นะฮะเป็นรุ่นหนึ่งนะสภาพรอบคันของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันเลยนะครับเนี่ยนะฮะจุดรั่วซึมนะฮะพวกสายเสริงซีนอะไรพวกนี้ก็ไม่มีจุดไหนรั่วเลยนะครับเดี๋ยวมุดดูเกียร์กันหน่อยนะครับในส่วนของเกียร์แน่นอนตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรถตักที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับเขาก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ torque นั่นเองนะครับเกียร์ torque และที่สำคัญนะดูแลง่ายใช้งานง่ายมากๆนะฮะช่างทรงช่างซ่อมเนี่ยก็จะหาได้ง่ายด้วยนะครับพวกที่มันไม่มีไฟฟ้านะฮะแบบพวกระบบ manual เนี่ยมันจะหาช่างได้ค่อนข้างง่ายนะ นี่นะฮะเกียร์เนี่ยบอกได้เลยว่าลูกใหญ่มากนะตัวนี้นะครับอาจจะแบบว่าถ่ายให้ดูแบบได้ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเกียร์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะลูกใหญ่มากๆนะฮะก็แน่นอนฮะตามสไตล์นะฮะรถตักไซส์ใหญ่นะครับเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะใหญ่ตามไปด้วยนะครับก็อาจจะถ่ายให้ได้ไม่ชัดนะแต่ว่าโดยรวมสภาพของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะด้านข้างก็จะตีตา 450 แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์แน่นอนตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่นะเขาก็จะใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นสภาพในฝั่งหัวฉีดของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพใกล้ๆกันนะฮะ นี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องนะฮะของเขาเนี่ยนะครับก็มาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะตีตา KOMATSU แบบนี้นะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งก็แน่นอนนะครับจะมีโลโก้นะฮะแล้วก็มีชื่อรุ่นแบบนี้บ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งเทอร์โบกันต่อนะครับนี่นะฮะ ชึบ นี่นะครับเป็นเครื่อง KOMATSU 6 สูบเทอร์โบแบบนี้นะสภาพเครื่องก็ตามที่บอกไปนะแห้งสวยดีหมดแล้วก็ที่สำคัญเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ทำงานได้แน่นดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะฮะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนระบบเกียร์และก็ระบบปั๊มของเจ้าตัวนี้กันต่อนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับนี่นะครับตัดขึ้นมาด้านบนนะอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว WA 450 รุ่น 1 คันนี้นะครับหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะเบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับสวยมากนะโอเคเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับชึบ control นะฮะแน่นอนตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นระบบ control คู่นะตามสไตล์รถใหญ่นะครับเนี่ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาลองกดตัว test ปั๊มกันก่อนนะครับ นะครับก็ยังสามารถกดตัวลอยขึ้นได้สบายๆอยู่นะเจ้าตัวนี้นะครับก็ยังถือว่าในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขาเนี่ยก็ยังทำงานได้แรงดีปกตินะตัวนี้นะครับนี่ โอเคเดี๋ยวลองยกแขนดูนะครับ นี่นะฮะ จังหวะยกแขนขึ้นลงนะครับก็ทำงานได้ปกติดีนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ชึบเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างนะครับในส่วนของเกียร์นะก็ตามสไตล์เกียร์ torque เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเกียร์นะครับมาให้ทั้งหมด4เกียร์แบบนี้นะเดินหน้า4เกียร์แล้วก็ถอยหลัง4เกียร์ตามนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวมาลองไล่ test ทีละเกียร์นะครับ นี่อันนี้เกียร์1ก่อนนะครับ 2นะครับ เกียร์3นะครับ เกียร์4นะฮะ โอเคเดี๋ยวลองถอยหลังกันบ้างนะครับ เกียร์1นะ2 3นะครับ แล้วก็เกียร์4นะครับ ในส่วนของเกียร์เนี่ยใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะพวงมาลัยก็หมุนเลี้ยวซ้ายขวาได้ปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองเดินหน้าแล้วก็ลากเกียร์4กันดูบ้างนะครับนี่ฮะ โอ้ยลากไปอยู่นะครับตัวนี้นะครับในส่วนของความแรงของเขาเนี่ยก็ยังถือว่ายังทำงานได้แรงดีปกตินะตัวนี้นะครับก็ลากเกียร์4ได้แบบว่าสบายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะพวงมาลัยหมุนซ้ายขวาได้ปกตินะฮะเกียร์เข้าครบนะฮะแล้วก็ความแรงของเกียร์เนี่ยก็แรงดีปกติเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test แล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะของเจ้าตัวรถตัก 450 รุ่น 1 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับรถตักสายอึดถึกทนนะฮะเจ้าตัว KOMATSU WA 450 รุ่น 1 คันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดรอบคันนะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันนะครับนี่นะฮะมาแห้งสวยทั้งคันแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์นะฮะเครื่องปั๊มของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นนะฮะครบแรงดีนะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับเจ้าตัว KOMATSU WA 450 รุ่น 1 คันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยอยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับไม่แพงนะได้ไซส์ใหญ่นะฮะสายอึดถึกทนนะครับเอาไปเนี่ยไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับใช้งานอย่างเดียวได้เลยนะครับเติมน้ำมันใช้งานอย่างเดียวได้เลยไฟฟ้าเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับก็ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ดูแลชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะและก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ